สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 167 ค่ะ เล่มสีม่วงนะคะ เราจะยังอยู่ในเรื่องของการบวกลบละคนกันนะคะ จากตัวอย่างค่ะ หาผลลัพธ์ในวงเล็บ 12 บวก 8 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่ และ 35 ลบในวงเล็บ 18 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะ นักเรียนก็คือให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ เรามาหาประโยคสัญลักษณ์ที่ 1 ก่อนนะคะ นั่นก็คือในวงเล็บ 12 บวก 8 คูณด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ อันดับแรกใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องทำอะไรคะ ที่ครูแอนบอกก็คือเขียนคำว่าวิธีทำใช่ไหมคะ จากนั้นก็ลอกโจทย์ใช่ไหมคะ คือในวงเล็บ 12 บวก 8 คูณด้วย 2 เท่ากับ 12 บวก 8 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 20 ใช่ไหมคะ เราก็มาเติมตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณด้วยตัวที่เหลือก็คือคูณ 2 ใช่ไหมคะ บรรทัดต่อไปก็จะได้ 20 คูณ 2 เท่ากับ 40 ใช่ไหมคะ ดังนั้นในวงเล็บ 12 บวก 8 คูณด้วย 2 ก็ได้เท่ากับ 40 ค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ 2 ก็คือ 35 ลบในวงเล็บ 18 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันดับแรกก็ต้องเขียนอะไรคะนักเรียน เขียนวิธีทำใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ 2 เส้นใช่ไหมคะ แล้วก็ลอกโจทย์ใช่ไหมคะ คือ 35 ลบในวงเล็บ 18 หารด้วย 6 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 35 เรายกมาเลยใช่ไหมคะ ลบด้วยก็คือ 18 หารด้วย 6 6 คูณ 3 ได้ 18 คำตอบก็คือลบ 3 ใช่ไหมคะ 35 ลบ 3 ก็เหลืออะไรคะ เหลือ 32 ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 35 ลบในวงเล็บ 18 หารด้วย 6 เท่ากับ 32 ค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหนังสือเรียนหน้า 167 ค่ะทำลงในสมุดค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่เราเรียน แล้วก็ตัวอย่างวันนี้ที่วันยกให้ดูนะคะ ก็คือหาผลลัพธ์จำนวน 4 ข้อค่ะ อย่าลืมนะคะ แสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ อย่าลืมลอกโจทย์ เขียนวิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้น หาคำตอบ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ